กะเยอะก็เอาไปกิน มันอันนี้ก็
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะครับ ตอนนี้คุณแม่กำลังหาของดีให้เราดูนะครับ มันคือ
โอ้ มันดักนี่ นี่ เห็นบ่
โอ้ นุกกี้ พี่นัท มา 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 เร็วเร็วเร็ว แม่มา พามาดูของดี พี่นัททำของหวานเป็นไหม
เป็น ทำคุกกี้แล้วทำของหวานจะเป็นไหมล่ะ
เอา ไม่ ของหวานจากนี่ จากนี่ มาดู มาดู
แค่ไหน
ทำให้กินหน่อย
เชื่อมไง
นี่ไง บักใหญ่เลย
โอ้ อีหยังเนี่ย
มันม่วง
อ๋อ มันม่วง
หัวบักใหญ่ เอาแม่ เอามาให้พี่นัททำให้พวกเรากิน
เชื่อม เชื่อม
เชื่อมใช่ไหม
แม่ก็ขุดไม่ได้นะ มันมีเสียม
โอ้ บ่มีเสียม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาเสียมมา
บ่มีเสียม
เสียมอยู่ที่บ้านน่ะ อดิศร
ครับ
ป้าด มันใหญ่ขนาดนี้เลย
แม่ พรุ่งนี้ค่อยขุด
เนี่ยนี่
โอ้โห มันม่วง โอ้ย ไอ้เฉามันนี่คือมันม่วงใช่ไหม
เออ นี่แหละเครือมัน
อ๋อ
นี่ ถ้าเห็นแบบนี้แหละใช่เลยนะครับ ถ้าเห็นตามป่านะครับ ใบแบบนี้
โอ้ย ป่ามันก็ไม่อยู่เนอะ ไม่ปลูกก็ไม่ได้นะ
มันก็ขึ้นมาเอง
ดูว่ามันจะใหญ่แค่ไหน
เนี่ยนี่
เอา พี่เอานกงัดเลยก็ได้ครับ เอาพร้าลองงัดดู
โอ้ย งัดไม่ได้หรอก มันลึก
ไม่ได้
มันลึกเหรอแม่ โอ้
นี่ก็มัน มันที่ยังไม่
นี่แต่มัน
แล้วมันทำไมตรงนู้นยังไม่ตัดบอก
อันนั้น
เอาไว้เอ็ดพันธุ์มัน
อ๋อ
เที่ยวหน้ามกราค่อยปลูกใหม่
อ๋อ ไหนแม่บอกว่าจะปลูกยาง
เออ จะปลูกยางก็ไหลตรงนู้น
อ๋อ
ก็จะทำมันอยู่แล้วเนาะ
อ่ะ พี่ปานกช่วยแม่หน่อย
มีเสียม เสียมอยู่ที่บ้านอ่ะ
มีเสียม
เนี่ย พี่นกเดินหาพี่เพชรตรงเนี้ยไป พี่เพชรอยู่ข้างล่าง
ให้พี่เพชรเจิดมาให้ได้ไหม
ให้พี่เพชรเจิดข้าม
เจิดข้ามห้วยมาได้ไหม
ได้ เดี๋ยวเอานั่นก่อน
มาดู มันใหญ่จริงๆนะพี่ๆ อันนี้อันน้อย อันนี้นะอันใหญ่ บักใหญ่เลย อันบักใหญ่เลยนะ โอ้
แล้วพี่นัททำต่ออะไรอยู่
โอ้
ใหญ่
อ่ะ เดี๋ยวเราจะได้กินมันอร่อยๆ จากฝีมือพี่นัทนะฮะ คุณแม่กำลังงัดทั้งงัดให้ดูนะครับตอนนี้
งัดก็งัดไม่ได้
โอ้ย งัดก็งัดบ่ได้ มัน
เชื่อบ่ได้
นุกเบิ้งคุณ คุณน่ะ
โอ้
โอ้ย หลุดมาแล้ว โอ้ บ่ใหญ่ปานใด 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 นุกจับมาดูสิ นี่ ปลา ของหวาน นุกของหวาน
น่าจะแบบ
นี่มันโหมันลงมาพีใดนี่
กิโล
นี่ แม่นบ่
โอ้ ใช่ค่ะแม่
นี่โหมันนี่
อู้
เบิ่ง
เดี๋ยวแม่
อันไหนแม่
นกกำลัง
เขามือ
เขามือบ่ ฮอดเวลามือบ่
หลานทั้งเบิดเขาอีกเลย
อ๋อ อืม ถึงเวลา
ลูกยายคำใส
อ๋อหลานทั้งหมด
หลานยาย
อ๋อลูกแม่คำใส
แม่เขาเรียกว่ามันอะไรนะแม่ มันม่วง
บ้านนี้เรียกว่ามันดำ
มันดำ
โอ้บ้านนี้เรียกมันดำ
บ้านเราเรียกมันม่วง
ใช่บ้านเราเรียกมันม่วง
บ้านนี้
แม่เนี่ยแม่มัน แม่มาปลูกไว้หรือมันเกิดเอง
ปลูกไว้
อ๋อโอ้ยมันหัวใหญ่แท้หัวโตแท้
แล้วเข้าไปทอดก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้
ใช่ทอดได้
ใช่ ก็ที่เราเคยเอาไปทอด
ทอดได้ เชื่อมได้ทำไข่นกกระทาได้
เออ
นึ่งแล้วมาทำไข่นกกระทาเคยกินไหม
เฮ้ยไม่เคยได้ยินไข่นกกระทา
ไข่นกกระทามันม่วง
อ๋อเหรอ
อ๋อมันม่วงเหรอเคย
มาแล้วเสียมใหญ่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
โอ้ยเสียบอันนี้มาคน
ให้พี่นก
คนใดบ่ไม่ได้เสียบอีก
ลองเบิ่งแม่ลองเบิ่ง อันงัดงัดห่างๆเอาแม่ให้บะพี่บ่าวนกลองดู
เอองัดได้เลย
อ่ะ
อ้าวเฮ้ย
บอกให้
พี่นก
ลูกชายออก
อ่ะหนูแรงพี่นก
ลองดู
เอามาทางนี้
อ่า อ่า
เออ
ดูพี่บ่าวนก
เออจับมือจับมือ
เดี๋ยวถามนี้ออกก่อนเดี๋ยว
เออ
อืม
เดี๋ยวถางนี่ออกไปก่อน
เอาจะได้กินมันแล้ว
จะได้กินมันม่วงแล้วพี่นก
พี่น้อง โอ้ ดูว่ามันมีเครืออีกไหมน่ะมีอีกไหม
พี่นกเอาไปทำบัวลอยก็อร่อยนะ
เนาะ
เคยกินไหมบัวลอยมันม่วง
ไม่เคย
เดี๋ยว
เอาคนเลย
เคยกินของหวาน
เครือกินของ
โอ้กินของหวาน
คนเลย
หวาน
โอ
เคยแต่กินของหวาน
เก่งของหวาน
ก็
ผม
ไอ้บัวลอยเนี่ยแหละคือของหวาน
มีอัน
ไม่
แหนนอันนั้น
อ๋อบ่แม่นอันนั้นเชื่อม
อืม อืม
มี
ทำอะไร
อันใด
เอาไปทำอะไร
เริ่มเช็ดเอา
แม่เคยเอ็นเธอของหวานไม่เคย
ที่
อืม
กิน
อ๋อต้มแล้วก็ใส่น้ำกะทิอร่อย
อืม
เออ
เออ
ใช่ไหม
เออของหวาน
เออ
อ่ะคน
ต้มแล้วก็ใส่น้ำกะทิ
โอเคโอเค โอเคได้
มันเคยกินแบบนั้น
อ๋อโอเค
แม่ไม่เคย
อ๋อ
โอเคงั้นก็ต้มใส่น้ำกะทิเดี๋ยวต้มให้กินใส่น้ำกะทิพรุ่งนี้โอเค
อืมอืมอืม
เนาะโอเค
ดูหัวนี้จะใหญ่ไหมนะครับ
ไม่ใหญ่
อันนี้น่าจะ
โอ้โห
น่าจะไม่ใหญ่เท่าไหร่โอ
โอ้โห้
น่ะ
ย
น่ะ
ใหญ่
เฮ้ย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 ยังมีอีก
ยังไม่เบิด โอ้มีอีน่ะ
ยัง
ยังมี
ชั้น
มีอีก
อีกยังมีลูก
หนึ่ง
เฮ้ย
มันอีก adisorn
น่ะนี่ชั้นหนึ่ง
ปลา
เดี๋ยว
อ่ะก็งัดทั้งนั้น
คุณ ให้เขางัดมาคุณจะหอบกลับบ้านกันยังไงเนี่ย
<laughs> ผมจะให้พี่ทำให้กิน
ไม่
อืม
ค่อยทำให้กินเวลาเดินกลับนู่นน่ะไม่มีแรงเลย
<laughs> ได้เดี๋ยวช่วยกันขน
อ๋อ
เดี๋ยวช่วยกัน
ก็หา
เดี๋ยวโยน
ขนกลับ
ถุงมาใส่
ข้ามห้วย
แล้วก็ทำ
วัด
ให้ยายกินด้วย
โอเค
เออให้พี่นัทเป็นคนทำให้
เราจะบวช
ใช่ใช่
พรุ่งนี้เราจะบวช
อืมนี่พี่บาโนก็มีหน้าที่แค่มากิน
บวชมันม่วงโอเคไหม เออให้พี่นกมากิน
เออ
บ่าวนกก็จะแบกมันเนาะ
<laughs>
มีก่อน
พรุ่งนี้เราก็จะต้มเลี้ยงคนงานเองแม่
ถูก
นะคะ
อุ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
มีแล้ว
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ป้า โอ้โห
อย่า
จัก
ถ้าทำหมดน่ะ
จักปีแม่
งูกินก็ไม่บุด
หามาปลูกเพิ่มอีกเนาะ
ปีเดียว
โอ้ปีเดียว
อืม
โอ
โอ้้
ย
ยพรุ่งนี้เราจะได้กินมันแกงบวชมันม่วงอะไรไอ้สิเอ้ยโอ๊ย
<laughs>
จุดประสงค์อะไร
มันไม่เห็น
มันหมายความว่า
บ่าวนกไม่เห็น
เออ ไม่เห็นเนอะ ฮะ อันนั้น 5 นาที
นี่หนอนยักษ์ หนอนยักษ์
โอ้ มีหนอนยักษ์ โอ้ย
เออ เฮ้ย น่ากินได้นี้ว่ะ
เออ
กินอย่างย่าง
เออ เคยกินอยู่อันนี้นะ แซ่บ ทำเป็นของหวาน ต้มแล้วก็นั่นล่ะ
เอาอีก
ฮะ มีอีกเหรอ
หมดแล้ว
โอ้ย พอแล้วแม่ เอาแค่นี้ก่อน เอาไว้รอบหน้าค่อยกินอีก เออ มันจะกินบ่เมิด ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยว
ถ้าจะปลูกเขาอันนี้ปลูก
อ๋อ นี่ปลูกเหรอแม่
อ่ะ
เอาหน่ออย่างนี้ไปปลูก
อ๋อ
ไม่ไปปลูก
เอาหน่อแบบนี้ไปปลูก
เอาแบบนี้
โอ้ย ผมขอด้วยสิแม่ อันนี้ เดี๋ยวผมจะไปปลูกไว้เฮือน
เออ นี่ไง
อ๋อ แบบนี้
มัน
เออ เดี๋ยวผมเอาไปปลูกอยู่บ้านนะฮะ อันนี้นะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเอานี่อดิศร
อันนี้เราช่วยกันขนกลับ
เราจะไป
ขนกลับเองนะ
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาเลี้ยงคนงาน
เดี๋ยว
อย่าเอ็ดหมดนะ กินไม่หมดนะ
หมด ต้องกินให้หมด
กินไม่หมด
ไม่ พี่นัทแบ่งเอา ผมว่ามันเยอะเกิน แบ่งครึ่งหนึ่ง ทำแบบ
คนงานมีกี่คน
หม้อใหญ่เนี่ย
ห้าหกคน
คนก็กินได้
เหรอ
กินไม่เยอะหรอก
นี่ล้นหม้อเลยนะนุก
กินแซ่บ
หม้อใหญ่มาก
มา มาเอาเงินกลับบ้าน
ตอนนี้ก็จะถึงเวลาแจกตังค์นะครับ
แจกตังค์ แจกตังค์
อ่ะ พี่บ่าวนกไปต่อคิว คิวแรก ต่อคิวเลย คิวแรกแจกลูกชายก่อน <laughs> โอ้
ไปไปไป เอามันกลับบ้าน
สุดยอดเลย
ไป
นะ
ตอนมาได้คุกกี้ ตอนกลับ
ได้มัน
ได้มัน
ได้มันกลับบ้าน
นะ
แล้วรอบหน้าเออวะ
ฮะ รอบหน้าไปไหน อ๋อ รอบหน้ามาเอาอยู่นี่ เออ โอเค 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 ใช่ใช่ นะ โอ้โห
ยังมีหลายเนาะอ้ายเนาะ
ยังมีหลายเนาะ ในสวนนี้ ปลูกไว้เยอะๆ นี่แอดก็ได้อันนี้กลับ เอากลับไปปลูกไว้หลังบ้าน ปีหน้าเราก็จะได้กินแบบนี้อีกนะครับ อ่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ